สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะ เสียงชัดไหมฮะ ถ้าเสียงชัดนะฮะ กด1ครับผม มาดูกิจกรรมครับ ตอนนี้สามีภรรยา ทำการ เก็บขยะอยู่ครับ
กลับมาถึงร้านมาก็ดูไลฟ์สดต่อ ว่างๆ
โอ้โห กดหนึ่งเยอะเหลือเกิน เอา คนหนึ่งเก็บ คนหนึ่งก่อกวนน่ะ
กายเลิกงานนะครับ เป็นกำลังใจ
คนหนึ่งเก็บ คนหนึ่งก่อกวนครับ บัวบาของเรา ดู หูไงเนี่ย หูว่าเขาบ่อยากเฮ็ดกะไปกวนประสาทเขา ของบ่คือ อนามึน
สวยทั้งหน้าตา
อาทิตย์หนึ่ง
ใจครับ
ดู
พี่กายมาแล้วครับสวยทั้งหน้าตาสวยทั้งจิตใจครับ ให้คำคม
โอ้ย เจ้าอย่าเว้าดังนะ เขากล้องไปเพื่อเลยนี่ คอยบ่ต้องพากแล้ว คิดถึง หนุ่มผมเท จากเยอรมัน
ก็ขอบคุณ ทุกท่านครับที่ควานเขียว
ขี้ดื้อต้าวบัว
รอยยิ้มให้ ท่านได้ก็ขอบคุณมากมากเลยนะ
เรามาดู
ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกครับ
โมเมฮะไลฟ์สดอยู่ ไลฟ์ทั้งวันฮะโมเม
พักผ่อน มีกำลังครับ
ฮะ
ชาร์จพลังงานเรียบร้อยครับท่าน
ใช้เรียบร้อย
ครับผม
โอเคโอเค
มีแรงต่อครับ FC มีความสุขควานช้างก็มีความสุข
ได้ครับผมได้ครับ
ส่งกัน
โมเมช่วยมาเอาเขาหน่อย
นี่ครับไปแล้วครับ
ช้างเดินเข้าไปในงานครับ ไปขายกล้วยนะครับ
เป็นกำลังใจให้ครับนี่ครับมันๆนะครับ
มันมา คนไปดู ม็อบเยอะตอนนี้กำลังตึงเครียด อ๋อคนไปดูม็อบเยอะ โอ้โหนี่เก็บครับ นี่ แก๊งนี้ทำอะไรเนี่ย มาทั้งวันฮะ
นอนทั้งวันครับ
นอนทั้งวัน
ผู้หนึงก็ถือหวีมัดมือ
ผู้หนึ่งก็ถือหวีเบิดมือ ลักหอดหวีพี่นางมาใส่ ถ้าหวีหายนี่ไม่ต้องสืบครับ
มีพี่นางด้วย
อ้าวหวีแล้วหวีแล้ว
สิวัน
เป้าหอดหวีมันหวีเลย
อันนี้บ่แมนอันนี้บ่แมนแต่ก่อนแมน
พูดถึงหวีนี่หวีเลยฮะ
ให้ซื้อให้
ฮะ
สีชมพู
ซื้อเอง ซื้อหวีเอง
หวีนามาบ่
ฮะ
หวีนามานะ
โอ้โหเนี่ยเอาหมวกเอาเบิ้ง โอ้หวีเอาหวีก่อนหวีก่อนมันเสียทรง
เอาโทรศัพท์เราสีแดงเหรอปะ
หวีออก หวี
ฮะ
ให้บักเสกหวีนะให้บักเสกหวีนะ
ซื้อไม่บ่
เสก
ฮะ
ซื้อไม่บ่
บัว
หวีนะหวีนะมันจะเป็นจังได
เอามันสีแดงเหรอ
นี่
เอาพี่นั่งถือโทรศัพท์สีแดงน่ะ
หวีเบิ้งหวีดิ
พี่นั่งถือสีแดงนะ ห้อยสิงนะ
เนี่ยผมหลาคือเก่า
โอ้โห
สิห้อยสิงเด้
แน่เนาะ
ห้างเหรอบ่
ตั้งเหมือนเดิมครับผม
เอาบักทีน้องที
อันนี้ปิดเทอมแล้วฮะ
เอาเสียขึ้นเอาไปสองเครื่อง
หืม
น้องชายผมนี่ปิดเทอมแล้ว
ไม่วีโวห้อยสิงตะกี้ตี
อยู่บ้านก็ไม่ทำอะไรครับ
เลี้ยว
พังรถทิ้ง
เอาคือว่า
เดี๋ยวถามก่อน
มันแตกดี
หาเครื่องบัวโทษเลยบ่
ไอซิด หรือรถพี่เสร็จหรือยัง
ยังครับผม
ขาดเหลืออะไร
เรือ
ถามต่อ ตอนนี้ไปรื้อรถพี่ เสร็จแล้ว เหลืออะไร
เหลือสตือ โซ่แล้วก็ขันน็อตแล้วก็ท่อครับ
อ๋อแล้วก็ท่อ
แล้วก็พังครับจึงทีนึงครับ
แล้วก็พังอ๋อเหลืออย่างเดียว
ครับผม
สุดท้ายเหลือพัง
ครับผม
วันๆไม่ทำอะไรครับเมื่อวานได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กด่ากัน ไปถอดเปลี่ยนอาร์ม สวิงอาร์มเปลี่ยนแล้วมันแรงขึ้นไหม
แรงขึ้นครับ
โอ้ย หัวน้ำบักซีนี่ปวดหัว บักนี้ดิ ฮะ
อะไร
อันนี้ฮะร้องไห้นะฮะงองแงอยากแต่งรถ
หืม
ขอพี่เสือครับอยากแต่งรถโซนิกพี่เสือไม่ให้ครับเพราะว่าไม่ขยัน
อะไรผมไม่อยากแต่งตัวนี้
อะไรนะ เราไม่ขยันน่ะ อย่างเงี้ยมันต้อง จับไปทำงานเหรอคุณตาไปไหมพรุ่งนี้ ไปบ่
บัว
มือมันต้องมาดอกอ้อน
ฮะ
มือมันต้องเอาซุ่มหนีมา เอาไปไหวน้ำพญายตุ้ยไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายู
ถ ก ถูก
รักก็
มากับบ่เฮ็ดหยัง
รักก็บาท
ไปเฝ้างัว
ฮะ
รักก็บาท
เฝ้าควายแทนแม่
ลักกะบาด
เนี่ย
ก็แล้วแต่สิโทรไปเช็คตลอด
พ่อใหญ่ก็ติดตามเองดอกของเบอร์พ่อใหญ่ไว้
สิโทรไปหาตลอดว่าแม่มันอยู่ไสมันไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายบ่
ผู้ใดขี่สร้างไว้ถือสายไฟติดต่อกับประกอบ
แหม แล้วควายคุณเนี่ยคุณปล่อยทิ้งเลยนะ ไม่สนใจเลยนะ
ไม่ยูทูบคุ้ยมาได้น่ะ
ไม่นี่บึงแต่ไอ้คนควายงามบ่ทาง YouTube เขานะบึงอยู่เบิดมือควายนั่นควายนี่ควายพันธุ์แท้ควายพันธุ์เทียมหูเบิด
หูวัดพัน
ซุมือนี่เว้าหัวเรื่องควายล่ะอ๋อนอนก่อน ควายเสียว่าพ่อยังว่าควายเสกอีก
ตัวนี้เศร้าทั้งพี่ทั้งน้อง
นายพี่เสือบอกว่าจะให้กี่ตัว
ไม่รู้
ไม่เอา
ไม่รู้ไม่เอาแล้วเอาไหมให้ก็ไม่เอา
ไม่เอาแล้ว
ให้ฟรีก็ไม่เอา
บ่บาปเนาะ
โอ้ยวีตลอดเวลาเลยผมไม่มีวี
คนละอันมาเลย
อันนี้หน้าเหมือนลูกชายผมนะฮะเหมือนกันเป๊ะเลย ทรงผมก็เหมือนกันอีก
ไม่ลูกชายคุณหน้าตาเหมือนผม
แต่ว่าลูกชายผมหล่อกว่า
เมื่อวานโชคดีหรือโชคร้าย เอาสิ โชคดีหรือโชคร้ายสิ
เอาหวีมันขึ้นก่อนมันจะห้องไห้
โชคดีหรือโชคร้าย หน้าขาวทอกันบ่มื้อนี้
เอาหวี <laughs> ข้างหลังกันนะ
ขาวทอกันบ่
ข้างหลังไหมสะบัดบึ้งเลยเขาทำไง สะบัด
ขาวจึงเนาะ
โอ้ย มันสิเกินม.4ไปแล้วพี่น้อง แม่นมันสิ อ้าย ผู้สาวหลามีลูกก็สิว่าอีกละ
พี่นางเลี้ยงลูกให้หลานแน่
อ้ายล่ะสิไปเรียนเลี้ยงลูกให้หลาเนี่ย ผุนไปบอกแม่เด้อ ต้องบอกอ้าย
โอ้ลูกอายก็บ่มีเวลาเลี้ยง
โอ้สองคนนี้นะครับผู้สาวเยอะมากฮะ
ที่ไหนไม่มี
กลับมาตอนเย็น แต่งรถกลางคืนคุยสาว แบ่งเวลาคุยนะท่านผู้ชม ชั่วโมงหนึ่งคุยคนนี้ อีกชั่วโมงหนึ่งคุยคนนั้น
พูดไป
นะครับ นิสัยเดี๋ยวพี่ชายมันเลย
คนไหนล่ะ
ถอดแบบบักเสือมาคักๆครับพี่น้อง ดู แล้วคุณกิ๊จะทำอะไรไหมวันนี้
อืม ยี่ทำอะไร
นะ นอกจากกินแล้วก็นอนเนี่ย
เดิน
ฮะ
จะเดิน
เดิน เปเลิศรักกันเนี่ย <laughs> นอนเล่นยึดเลยครับไอเสกยึดเลยครับเปเลิศรัก ส่วนไอเสกยึดเหมือนกันฮะโอ้โห เงินไปเรียนบ่มีแต่ว่าเงินซื้อกางเกงยีนกับเสื้อนี่มีเว้ย โอ้ยว่าธรรมดาตัวนี้
ใส่หนีมันไป
ตัดผมเกรียนนะครับว่าเอาผมเกรียนเลย
ไม่ครับเสียดายผม
แต่ก่อนเนี่ยอยู่ม.3 นะอยู่ม.3 เนี่ยผมเกรียนนะฮะแต่เขาออกกฎกระทรวงมาใหม่ นักเรียนประท้วงบ่อยก็เลยตามใจเธอเลย แต่ว่าห้ามน่าเกลียดเกินไป พ่อสิงห์สอนน้องดีนะ
เอาแม่อ้น
สอนต้องสอนครับเป็นลูกผู้ชายครับเป็นลูกผู้ชายนี่ถ้าไม่สอนไม่เอามาด้วยนะครับปล่อยเขาทิ้งไม่ใส่ใจนี่ ไม่เหลือครับพี่น้อง ยังไงก็เสียคนแน่นอน บอกแล้วก็นั่งกันออกไส้ก่อน
อัดเปกับพังขึ้นมาใหม่เด้อตอนตามพวกนี้
โอ้
แต่ของใหม่พอดีเหรอ
อ่ะ โอ้ย
ตะขอตะขอ
ตะขอหักกันเลย
แม่จ๋า
โอ้โหโอ้โห ดูนะครับวันนี้ก็นั่งเล่นกับน้องนะครับ ไอ้นี่ตอนเด็กๆนะ จะถูก ไอ้นี่ตอนมาเด็กอ่ะจะถูกแกล้งบ่อยนะครับไอ้เสก ผมเอาขึ้นหน้ารถ มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมครับเอาขึ้นหน้ารถมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้ว รถมอเตอร์ไซค์ล้มครับ ไอ้นี่หัวฟาดพื้นครับดังป๊อกนะครับ ร้องครับพี่น้อง น้องชายผมร้องเลย ฮะแต่เรื่องนี้ไม่ได้บอกแม่นะ เรื่องนี้นี่เก็บเป็นความลับไว้นะครับกลัวแม่ว่าพาน้องไปนะครับส่วนไอ้นี่นะฮะตอนเป็นเด็กนี่มันเด็กขี้แงนะครับ เป็นเด็กขี้แงมันเด็กติดพ่อติดแม่ฮะก็เลยไม่ได้ไปไหนกับใครครับ เจโสเนี่ยจะเอาใจไอ้นี่นะฮะนี่เอาใจไอ้นี่บ่อยครับ แต่พอโตขึ้นมาครับเจโสไม่เลี้ยงแล้วครับเจโสปล่อยทิ้งครับ เจโสปล่อยทิ้งอยู่บ้านทั้งสองคนเลยครับมาให้พี่ชายเลี้ยงปวดหัวมากเลย ตอนแรกว่าจะเอาเข้าม.1ด้วยม.1นี่ผมสอนม.1ใช่ไหมจะเอาอันนี้ไปเรียนด้วยอันนี้ก็ไปครับไป แต่พี่ชายไม่ให้ไปครับ พี่ชายบอกไปเรียนโรงเรียนใหม่เลยไม่ต้องไปกับพี่นะครับไม่ใช่หรอกเดี๋ยวพี่กลับดึกครับ เดี๋ยวจะน้องก็เดี๋ยวยายจะว่าทำไมพาหลานกลับดึกก็พาน้องกลับดึกยายจะโทรตามครับ แต่ก่อนนี่ผมไม่ชอบกลับบ้านฮะผมชอบนอนบ้านพักครู เพราะว่า พาสาวๆกลับบ้านไม่ได้ ยายว่าครับผม ยายด่า พาสาวกลับบ้านไม่ได้นะครับต้องแอบกิน ต้องแอบกินนะครับไม่งั้นไม่ได้นะครับยายแบบตาเนี่ยโอ้โห แบบโอ้โหแบบอย่างนี้มากนะครับนี่สาวผมคือคนนี้แหละฮะ ไปนอนบ้านพักครู คืออาทิตย์หนึ่งกลับบ้าน 2-3 วันมั้งนะฮะ ต้องไปแอบไปนอนบ้านพักครูครับบ้านพักครูไม่งั้นไม่ได้ครับยายว่า อันนี้ก็เลยได้เรียนโรงเรียนอื่นไม่ให้ไปกับพี่ ถ้าไปแล้วพี่ต้องกลับบ้านทุกวัน ต้องไปรับไปส่งอีกปวดหัวฮะ เลยให้เรียนโรงเรียนอื่นเลย อะไรนะหัวเราะ555แอบกิน ต่อหน้าแม่บ้านไม่นะฮะที่แอบกินก็ได้คนข้างหลังเนี่ยแหละ <laughs> บอทำไมได้กี่แหมที่ว่าเขาบ่มากลับบ้านแหม เขาว่าเขาเลยบอกเขาไปแอบกินว่ากระสันไม่ยายจิกอ่ะเขาสิว่า เป็นอย่างคือภาพผู้หญิงเขาเฮี้ยนสินะสมัยตะกี้นะ สมัยไอ้เขาประจูแหมเราเข้าไปนอนบ้านพักคู่ไหม แม่ยายจิกเป็นคนแบบ เป็นคนต้งฉินนะครับเป็นคนประเพณีไม้ประเพณี อะไรประมาณนั้นนะฮะ พอแต่แม่บ้านนั่งเงียบ <laughs> แม่บ้านนะครับตัวดีเลย ฮัลโหลไม่ได้จะของนอนใส นอนบ้านพักคู่หรือว่านอนเฮียน ขันนอนบ้านพักคู่มาหับเขาแน่เด้อ นะครับ ประมาณนั้นฮะ
ผมฝาดถุงปุ๋ยไปสองอันดิ
ขันนอนเฮียนกะ ซื้อนั่นซื้อนี้มาให้ก่อนสิกลับบ้านเพราะว่าบ้านเขาอยู่กับบ้านผมไง เอาเพลงมาตายแล้ว ท่านผู้ชมครับเพลงมาแล้วครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนเด้อเดี๋ยวมาเล่าใหม่ครับผมเพลงมา